คำเตือน คลิปที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปแนะนำการดูพระเครื่องของผมเอง เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระโคราชเป็นหลัก หากมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องพระเครื่องเมืองโนนสูงอีกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมานานมากนะครับ เนื่องจากไม่สบายนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ อี พี นี้นะครับก็จบจากงานประกวดพระเครื่องโคราชนะครับที่เดอะมอลล์นะ ก็เลยจะหยิบยกนะครับพระที่ส่งที่ติดที่หนึ่งมาแบ่งปันพี่ๆชมกันนะครับ อ่ะก็บอกตามตรงนะครับ พระเนี่ยส่งไปเยอะนะครับ พระส่งไปหลายรายการนะครับ แล้วก็ติดที่หนึ่งมาสี่องค์นะครับ ก็บ่งบอกถึงนะครับว่าโต๊ะเราเนี่ยไม่มีคำว่าโต๊ะกรรมการอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมส่งพระไปเยอะมากนะครับ หลายรายการมากนะครับ ติดที่หนึ่งแค่สี่องค์ ก็คือตัดสินตามความสวยโดยแท้จริงนะครับ อ่ะใครที่อยากจะส่งพระโต๊ะโนนสูงนะครับ ก็ อยากจะมาพูดให้สบายใจนะครับ ว่าไม่มีคำว่าแพ้พระกรรมการนะครับ เพราะว่าพระผมก็แพ้พระคนอื่นเหมือนกันนะ อ่ะมาครับ เข้าเรื่องดีกว่านะ ก่อนรับชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด ไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ มีความสนใจเกี่ยวกับพระโคราชนะครับ ชมได้นะครับ มาครับ เดี๋ยวไปชมพระกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตเอากล่องออกก่อนนะครับ เพราะว่ากล่องสะท้อนแสงนะ มา เดี๋ยวรีวิวไปทีละองค์นะครับ เดี๋ยวให้ดูองค์นี้ก่อนนะครับ อ่ะ นี่นะ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมคูณสองให้ดูนะ ปิดตาหูกระต่ายนะครับ ปิดตาหูกระต่ายของหลวงพ่อเพชรนะครับ วัดบ้านด่านนะครับ หรือ หรือว่าวัดด่านทองหลางนะครับ องค์นี้นะครับ ติดที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ากรรมการน่าจะให้ตรงความสวยนะครับ อ่า ดูนะครับ พระติดชัดลึกมากนะครับ อ่า นี่นะ เป็นพระที่น่าเก็บนะครับ เป็นพระเก่าโคราชที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าถูกจัดสร้างเนี่ย จำนวนก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ เป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับ ก็ค่อนข้างขลังนะครับ ผมก็จะสายนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนะครับ นี่นะ องค์นี้ที่หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูองค์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็น เอ่อ เป็นพระของพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ฝากส่งนะ ไม่ใช่พระผมนะครับ แต่ก็จะหยิบยกมาให้ดูนะครับ ว่าพระสวยนะครับ ที่ติดที่หนึ่งเนี่ย สภาพแบบไหนนะ นี่คือเหรียญพานแตกนะครับ นี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ นี่นะครับ ดูนะ เหรียญนี้อาจจะโดนแสงแล้วสีไม่เหมือนเหรียญจริงนะครับพระจริงเนี่ยสวยมากเลยนะ พระจริงเนี่ยผม หืม ถ้าไม่สวยก็ไม่ติดที่หนึ่งนะครับกระไหลเต็มเต็มเหรียญแล้วเป็นพระสะอาดมากเลยนะ นี่นะครับ นี่ เหรียญนี้ที่สำคัญนะครับเป็นเนื้อทองแดงแล้วได้บล็อกยันขีดด้วยนะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวยันขีดตรงไหนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กรรมการยันขีดจะมีที่ดูอยู่สองที่นะครับนี่ตรงนี้นะครับคำว่าดอนนะ ดอนจะบี้นะครับ นี่เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ครับเห็นไหม แป๊บนะครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับชัดอยู่เนาะ เห็นไหมครับคำว่าดอนจะบี้นะครับอ่าแล้วก็ในยันนะครับในกลางวงยัน ในกลางวงยันตรงนี้จะมีขีดนะครับเห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เหรียญนี้สวยนะครับผมยอมรับเลยนะครับว่าเหรียญนี้สวยนะครับแชมป์เก่าเนี่ยมีสะเทือนแน่นอนนะผมบอกเลยนะครับ เหรียญนี้สวยจัดเลยนะ สวยมากนะสวยมากผมบอกก่อนนะ สวยแบบสวยจริงนะครับสวยจริงอ่ะไปครับเหรียญต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะนานนะ นี่นะครับ เหรียญต่อไปคือเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สังนะครับวัดใหม่กอ เหรียญนี้ก็ซื้อในงานนะครับเพราะว่า เห็นติดที่หนึ่งแล้วก็ ขอเช่านะครับ อ่ะดูนะครับ นี่นะ เหรียญนี้ ค่อนข้างสวยนะครับสวยแบบผิวเนี่ย เดิมๆนะครับตามซอกตามอะไรนะดูนะครับ อ่านี่นะครับนี่คือ เหรียญหลวงปู่สังนะครับรุ่นแรกนะครับพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ อ่าดูนะ เหรียญนี้สวยมากนะครับ ติดที่หนึ่งมานะครับอ่า นี่นะ ดูนะครับ พระจริงไม่ดำเท่าไหร่นะครับพระจริงไม่ได้ดำอย่างในคลิปนะแต่ว่าน่าจะโดนแสงนะครับ อ่ะดูนะครับ เนี่ยเหรียญนี้มีเสน่ห์ตรงไหนรู้ไหมครับมีเสน่ห์ตรง ที่คาบตามตัวหนังสือแล้วก็จมูกนะครับพระ เป็นพระจมูกโด่งมากเลยนะดูดูนะครับเหรียญนี้นะ เดี๋ยวพามาลงกล้องนะครับ นี่นะครับเห็นไหม จมูกเนี่ยโด่งเลยนะ แล้วดูนะครับตามตาม ตามซอกนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยผิวมีเสน่ห์อย่างนี้นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับมีจะมีลุงๆตามซอกเนี่ยดูดิ ตามซอกแขนซอกขาอย่างนี้นะดูนะครับ ดูตามตัวหนังสือนะเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โห พระ เหรียญนี้นะ ดูนะครับ ดูนะครับ ความเดิมความคลาสสิกนะครับ เนี่ยเหรียญนี้มีเสน่ห์ตรงนี้นะ ที่ผมว่าที่ได้แชมป์นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นหน้าใหม่วงการเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ ดูผิวนะ ดูครับ โอ้โห ผิวอย่างนี้นะ ดูดิ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะ ดูผิวนะ ดูดิ สวยจัดเลยนะเหรียญนี้นะ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ส่องกล้องเข้าไปนะ ดูครับ เห็นไหม ดูดิ สวยจัดเลยนะ จัดว่าสวยนะองค์นี้นะ หืม ถ้าไม่สวยเนี่ยคงไม่ติดงานโคราชนะครับ เพราะงานโคราชเนี่ยพระสงฆ์เยอะนะ พระสงฆ์เยอะนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่สังรุ่นแรกนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผมภูมิใจมากนะครับ เพราะว่า หลายปีมาแล้วนะครับ ที่ผมส่งหลวงพ่อรอดบล็อกอาร์เนี่ย ไม่เคยติดที่หนึ่งเลยนะครับ งานโคราชติดที่สองบ้างที่สามบ้างชมเชยบ้างนะครับ เหรียญนี้นะครับ ติดที่หนึ่งนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่พาผมติดที่หนึ่งนะ เดี๋ยวพามาชมนะครับ มา นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมคูณให้ดูนะ นี่ ดูนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีเสน่ห์อีกเหรียญหนึ่งนะครับ พระเดิมๆนะครับ พระเดิมๆ เส้นหน้าผากติดชัดนะครับ แล้วดูเส้นขนแมวตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เหรียญสวยๆเนี่ย เส้นขนแมวตรงนี้จะชัดมากเลยนะ ดูเห็นไหมครับ นี่นะ นี่ นี่นะครับ โห ดูเส้นขนแมวนะครับ วิ่งดูครับ นี่นะ อ่า ถ้าพระสวยเท่านั้นถึงจะมีนะครับ ถ้าสภาพใช้มานะครับ จะไม่เห็นนะ เพราะว่าเส้นขนแมวเนี่ยใช้มาหน่อยๆก็จะหายนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ดูตัวหนังสือนะครับ ใหญ่นะครับ อ่า นี่นะ ดูเส้นขนแมวนะครับ อ่า ดูนะครับ แล้วด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังรู้สึกเส้นแตกยังเห็นนะ เหรียญนี้นะ เส้นแตกยังเห็นนะครับ ถ้าพระสภาพไม่สวยจริงไม่มีนะครับ นี่เห็นไหม เส้นแตกตรงนี้นะครับ เส้นขนแมว นี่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 ตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม อ่า แล้วมาดูตัว อาร์ บ้างนะครับ พระสวยๆเนี่ย จะเป็นพระดูง่ายมากเลยนะครับ ดูนะครับ นี่นี่นี่โอ้โหดูนะครับ ดูในตัว อาร์ นะ เห็นไหม เส้นขนแมวยังคมๆเลยนะครับ อยู่ในตัว อาร์ นะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็น คลิปนะครับ รีวิวนะครับ ส่วนตัวที่ผมส่งพระมานะครับ ก็ ส่งพระไปหลายรายการพอสมควรนะครับ ก็ติดที่หนึ่งมาสี่รายการนะครับ นอกนั้นก็จะติดที่สองที่สามชมเชยก็ยังติดนะครับ เพราะว่า โต๊ะเรานะครับ สวยให้สวยให้ตามสวยนะครับ อ่า ไม่ต้องห่วงเรื่องแพ้พระกรรมการนะครับ เพราะว่า พระผมเองก็ยังแพ้คนอื่นได้นะครับ อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับรีวิวนะครับ ดูพระติดรางวัลงานโคราชนะครับ อ่า ไม่ลงคลิปนานขออภัยนะครับ ก็ก่อนจากไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ